ครับว่าเล็กกว่าสั้นกว่าอย่างแน่นอนครับสองเท้าขึ้นมานึกว่าเตะก้านคอเตะขาโอ้โหลูกนี้เตะ
เปรียบรูปร่างครับแสนชัยครับ นี่ครับโอ้โห
นี่มีโอกาสจุกได้ครับ
เป็นนักมวยตัวเล็ก ที่
เจอแสนชัยกับงูเห่าผมตีงูเห่าก่อนครับ
<laughs> ดูครับโอ้เจ้าเล่ห์มากครับโอ้ยดูครับวางซ้ายครับกรรมการเตือนเล็กน้อยนะครับแสนชัยโชว์แล้วครับตอนนี้ไอ้ท่าไหนนะครับเอามาสู้กับแสนชัย ไฟสุดท้ายในการชกของแสนชัยในการชกกับมวยไทยด้วยกันก็คือเจอกับยอดวิชา
ปอนต่อปอนนี่ไม่มีจริงครับตัวชกในประเทศไทย
เกี่ยวครับ
ใจเย็นครับดูนะยาวได้เลยครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแสนชัยก็รู้แหละครับกล้ำศึกมาขนาดนี้รู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะครับประมาทนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะชอนแคนซี่นี่เอวดีกว่าครับ
มา แสนชัยมาโอ้ยต่อยซ้าย
โอ้ซ้ายตรงครับถึงกับพังงาครับแล้วทีอีกทีนึงก็ตัดล่างครับดูครับนะครับผิวไหวไปหมดครับนี่ครับมีต่อยล่างสลับบนครับรวมเป็นชุดครับแสนชัยครับฟันศอกซ้ายงัดศอกครับฟันศอกซ้ายครับฟันศอกขวา นี่ที่เราสองคนนอนอยู่นะครับเตียงนุ่มมากแบบชนิดที่ว่าไม่น่านอนคนเดียว
ครับ โอ้โห ที่สองนะครับ แสนชัยแม่วันนี้ต้องมี พี่ๆในวงการมวยไทยยอดมวยไทยมาชมด้วยวันนี้
เจริญทองเกียรติบ้านช่อง
ครับเป็นพี่ๆที่เปิดยิมได้ที่
แล้วก็นี่มีเจริญทองมวยไทยยิมนี่แหละครับ
โอ้นี่เป็นรุ่นพี่ที่ให้คำปรึกษาอย่างดีครับ มาดูครับแสนชัยขยับเข้าหา
นี่ <laughs> กำปั้นซ้ายครับแสนชัยทีบขวา
ร้อย
เจอกำปั้นซ้ายนะคุณสมจิตครับเมื่อสักครู่โอ้โห
พอคาดเชือกนี่โดนตรงไหนโดนจ่าโดนถักๆนี่มีโอกาสแตกได้
นี่ด้านขวานี่คือโนขึ้นมาครับแต่ว่า เนี่ยครับโอ้ต่อยหมัดได้คมครับ 1-2 แล้วก็แทงเข่าซ้ายครับแสน
ออกบนแกก็แทงเข่าฮะ
คือระวังไม่ถูกครับชอนแคนซี่ครับระวังไม่ถูกจริงๆครับ
ถ้าเปรียบเสมือนแสนชัยก็เหมือนเพชรแหละครับเรียบ นี่ฮะ เดี๋ยวล่างทีนึงเปิดขยับขาเตะโอ้โหมีกันเตะยังกันตะก้อเลยถีบหน้าเน็ตอีกทีนึง
ขยับขาหลอกด้วยครับแสนชัยครับ
คือ
ดูครับ
เป็นนักมวยที่ชกยากครับคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับจะออกซ้ายออกขวาหรืออะไรก็แล้วแต่
คือมีคำถามสำหรับชอนแคนซี่แหละครับตอนนี้ครับ
ถามว่า
ยืนอยู่ทำไมครับ
สู้ครับผม
อ๋อสู้แล้วครับอีกเยอะแล้วครับดูทรงแล้วครับ เตะพับในครับชอนแคนซี่
แต่ด้วยหัวจิตหัวใจของนักสู้ครับ เมื่อขึ้นเวทีแล้วครั้งหนึ่งของเขาครับคิดถึงที่ไทยไฟโอ้โหมาที่กระโหลกนี่เขาปานเลย
ที่สมุยนี่มีมหกรรมสักยันต์เลยนะคุณสมจิต
โอ้โหไม่ใช่สักธรรมดาครับสักสีด้วย
สักสีด้วย
Tattoo Colour
ครับ โอ้กำปั้นซ้ายครับ กำปั้นซ้ายแทงเข่าซ้ายครับกำปั้นขวาครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับ ที่ทำให้เกิดเรากลับมาครั้งที่สองครับ ยกที่3ยกสุดท้ายครับ
โอ้แทงเข่าซ้ายครับแทงแทบถึงคานนะครับนี่ขนาดสั้นขนาดนี้นะครับดูครับทางด้านของแสนชัยครับพยายามเน้นแล้วครับเน้นแล้วครับหวังเก็บให้ได้ครับวันของผลิตภัณฑ์ตราช้างด้วยนะครับ จิตบอกว่า control เกมของคู่ต่อสู้ไว้หมดแล้ว
ครับ ก็ถือว่ายำใหญ่สารพัดไก่สารพัดแหละครับตอนนี้
อัปเปอร์คัตขวาต่อยซ้ายลำตัว โยนเข่าซ้ายครับ
คือแสนชัยเองเนี่ยเคยชกอาชีพโดยได้ประสบการณ์ มาอย่างมากมายโอ้โหเนี่ยเป็นไงฮะ